DeathZone motherfucker.
Yo. Ah,
Sean on the beat.
let's get it.
Let's get it.
SoulStoned from the center side.
From the center side.
Let's get it. This is gangster of my style.
On my style.
Still my style.
Still my style.
Still old school. Yo. Yo. Work time เวลาดีไม่ใช่ nerd time ไม่ต้องคลิกอะไรก็ตาม
ต้องคิดอะไรก็ตาม
ไม่ต้องคลิกเข้าไปดูในโปรไฟล์
ไม่ต้องดูในโปรไฟล์
และส่วนใหญ่พวกกูออกมาล่ากระสุน พวกกูออกมาล่าสถุนในตอนที่มึงเป็นสัตว์ให้พวกกูล่า ให้พวกกูฆ่า พวกกูมีกระสุนปืนในกระบอกปลายปืน พวกกูใช้แค่สิบเอ็ดมมจ่อเข้าไปที่สมองในทุกกระทรวงในทุกทบวง ในทุกส่วนประสาทเซลล์ประสาทเซลล์เลือด และไปถึงเซลล์ส่วนในสมองของพวกมึงได้ไตร่ตรอง คิดวิเคราะห์ในแสลงของพวกกู สู้แค่ไหนพวกกูสู้แค่ตายยังไม่สนใจยังไม่สนไฟและไม่สนใครที่ซักเขาให้กูออกมา flow ไม่สนใจพวกมึงจะคอยโว กูจะ bang bang kick มึงแบบแตงแตงไม่ได้สนใจพวกกูกินนอนกันแบบแกงแกง
แกงแกง
Yo และนี่คือ lit this style
List this style.
ไม่ได้สนใจพวกกูยัง still my style
พวกกู still my style.
From the center side นี่แหละโจรภาคกลางไม่ได้สนใจหัวไหนหัวใครกูยิงเช็ด กูยิงเม็ด ไม่ได้รู้ว่าใครนี่แหละเหนือหรือว่าใต้ถึงเชียงรายถึงปัตตานีนี่แหละเมืองไทยอ้อกล้องไก่กระโจนทะโยน กระโจนทะยานไปจนถึงให้พวกมึงได้รู้กูไปยันถึงดาวอังคารไปบนยาน
ไปบนยาน
อ่ะและก็ส่งพวกมึงลงไปถึงสถุนลงไปถึงใต้ดินลงไปถึงวิกฤตอ่ะยิ่งกว่าโควิดกูโหดร้ายยิ่งกว่ากูนั้นลายเต็มตัวไม่สนใจพวกมึงจะเอาอะไรมาเทียบบา
เทียบบ่า
มาเทียบเคียงอยู่กันข้างเคียงอยู่กันข้างเตียงกูยิงมึงโป้ง
โป้ง
นัดเดียว
โป้งโป้ง
และไม่ได้สนใจพวกกูนะสะสมเป็นอาวุธนี่แหละทุนชีวิตที่กูสะสมเป็นบุญ มหาบุรุษ ผู้ยิ่งใหญ่SoulStoned เหนือใครที่ซักก็ฝากมาให้พวกมึงคุย motherfucker อ่ะ
Motherfucker.
ใครก็ได้ในเมืองไทยนี่แหละฟรีสไตล์ไม่ได้สนใจคำดิกคำหยอกคำพวกมึงในโสตประสาทของกูบอกเลยพวกมึงกระจอก
ไอ้กระจอก
ถุยสลิดอ่ะถุยสถิตในคำของพวกกูและแสลงที่กูนับมันยังไม่เหมือนกับศพที่มึงเรียงรายอยู่ตรงหน้ากู motherfucker ยกมือขึ้น
โยกมือ
ยกมือขึ้น แล้วสวดคำว่าในใจของกูมีแต่กู
โยกมือ แต่กู
มึงเชื่อใจในคำว่ากูน่ะเป็นกู
เป็นกู
และกูน่ะเป็นครูไม่มีใครมาเป็นครู
เป็นกู
อ่ะยกหนึ่งกูน่ะยอม ยกที่สองกูน่ะตาม และกูไม่สนใจยกที่สามยกที่สี่กูให้มึงน็อกคาตีน และไม่สนใจพวกใครจะอยู่ข้างๆและ between รอบตัวและเรียงรายไม่สนใจคำใคร พวกกูน่ะคำ ร้ายไว้คำไทย
Sean on the beat.
motherfucker SoulStoned is my style motherfucker Yeah, bitch.
Fuck, fuck, fuck.
Yeah, bitch, motherfucker.
DeathZone, motherfucker.
Yo โจรภาคกลาง